วันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวโจวีน่าค่ะ ที่เป็นรุ่น cushion นะคะ ก็คืออันนี้ก็คือหน้าที่แต่งเสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวน้องโจวีน่านะคะ รุ่นที่เป็น cushion อันนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือหน้าที่แบบแต่งเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะคะ คือมันมีความแบบละมุนมากทุกคน แล้วมันก็แบบเนียนกลืนไปกับผิวเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าลุคนี้เนี่ยพลอยแต่งยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะทุกคน อันนี้ก็คือรองพื้นที่พลอยใช้อยู่แล้วนะ ก็คือมีสภาพเยินๆหน่อยๆ แต่ว่าเนี้ยพลอยอ่ะไม่ได้ใช้ทุกวันนะทุกคน ก็คือทุกวันพลอยจะไม่ค่อยทารองพื้นพลอยจะทาเป็นแบบแค่คอนซีลเลอร์อย่างเดียวใช่ไหม ก็คืออันเนี้ยจะใช้แบบช่วงออกงานอะไรอย่างเงี้ย และอันนี้ก็คือได้มาใหม่ อันนี้ก็คือ cushion ตัวใหม่ของโจวีน่านะทุกคน อันนี้พลอยใช้เบอร์03นะ เนี่ยทุกคน อันนี้คือเบอร์01ของรองพื้นนะ และอันนี้คือเบอร์03ของ cushion ก็คือมันมีความใกล้เคียงกันแต่ว่า03อ่ะจะสว่างขึ้นมาหน่อย นิดนึงแต่ว่าโทนอ่ะเป็นแบบเหลืองๆเหมือนกัน ทุกคนเห็นไหม
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวแกะก่อน นี่ข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ รอก่อน เกมไม่ออกอะ
โอเคพับนุ่มมาก
คือพับมันจะแบบบางๆนะ แล้วก็นุ่มๆเป็นอย่างนี้
นี่เป็นอย่างนี้ นี่ทุกคนเบอร์403นะคะ มันจะเป็นออกแบบ เหลืองๆหน่อยๆอ่ะ ขอจิ้มก่อน ทุกคนออกมาติดออกมาง่ายมาก อันนี้คือพลอยลง skincare แล้วก็ลงกันแดดแล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยจะมาลองใช้อันนี้เลยนะ ทุกคนคือแบบยังไม่ทันจะกดเข้าไปเลยอะ มันออกมาเยอะมากอะ ทุกคนเราลืมแบ่งหน้า ที่แบบอันนี้ทาแล้วอันนี้ยังไม่ทา ทาไปหมดแล้วอะ เป็นไรปะ ไม่หรอกหรอ มือใหม่อะ หัดรีวิว <laughs> งงเลย เทียบกับหน้าผากแล้วกันนะ
มันขาวอยู่นะเนี่ย ดีนะเนี่ยสั่งเบอร์03มาทุกคน
ผ่องๆอยู่นะ ทุกคนมันเนียนมากอะ เทียบกับหน้าผากนะทุกคน เพราะเราลืมแบ่งครึ่งหน้าเมื่อกี้ หน้าผากสีอย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้มันจะแบบ ขาวขึ้นมาหนึ่งระดับ
เดี๋ยวลงหน้าผากแล้วนะ แบ่งครึ่งที่หน้าผากแทนได้ไหม
คือเราก็แบบแทบทั่วหน้าเลยเนาะไม่มี skill ใดๆ ให้เนียนพอโอเคอันนี้ก็ลงทั่วหน้าแล้วนะทุกคน เนียนอยู่ปะแต่คือตรงเนี้ยมันยังมีแบบ รอยเหลืออยู่นิดหน่อยนะรอยสิวที่เพิ่งบีบเมื่อคืน เดี๋ยวเราค่อยทับด้วยคอนซีลเลอร์ แต่โดยรวมคือแบบ
หน้าแบบเหมือนผ่องขึ้นมาทาคอด้วย
แล้วตรงนี้พลอยก็ยังมีรอยอยู่นิดหน่อยนะเดี๋ยวพลอยจะตบด้วยคอนซีลเลอร์ทับไปอีกนิดนึงคอนซีลเลอร์นะคะพลอยใช้ของ Hourglass นะก็คือเวลาพลอยแต่งหน้าพลอยก็จะ ใช้คู่กับพับอันนี้คือมันก็จะเย็นๆหน่อย อย่างนี้ทุกคนคือมันเยินมากอะ แต้มอย่างนี้ก่อน
เขาก็จะมาแต้มตรงรอย ที่แบบต้องการปกปิดเพิ่ม แล้วเราก็จะใช้พับอันนี้นะ ที่พลอยซื้อแยกมาต่างหาก พลอยก็จะกดๆลงไป
ทุกคนเป็นไหมเวลาแต่งหน้ามันต้องทำหน้าอย่างเงี้ย คือมันจะถลึงตาไปไหนวะ
แต่มันแบบไม่ถนัดอะถ้าไม่ทำแบบนี้ดูดิ
พอทาคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนพลอยก็จะลงทับด้วยแป้ง อันนี้เป็นของ Dior นะทุกคนนี้น่ารักมากอะ
ทุกคนมันแบบมุกมิมาก พับคือแบบเยินข้ามมันไป
ก็เดี๋ยวพลอยขอไปแต่งหน้าให้มันแบบครบเครื่องก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมา ค่ะและนี่นะคะก็คือแต่งเสร็จหมดแล้วทุกอย่างนะคะ ก็จะได้ลุคออกมาประมาณนี้เลยนะคะ มีความแบบว่าหวานๆใสๆนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยเนี่ยมีออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมารีวิวน้องตัวนี้อีกทีหนึ่งตอนเย็นนะคะ ว่าติดแมสไหมแล้วก็แบบติดหน้าไหมนะคะ คือแบบจะมีลอกมีเป็นคราบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าวันเนี้ยอากาศร้อนอยู่ทุกคนมันเป็นร้อนแบบอบอ้าวอะคือเหมือนฝนจะตกก็ไม่ตกอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะว่าอันเนี้ยดีจริงไหม
อันนี้คือแบบเบอร์03คือดีมากทุกคน คือมันแบบ เข้ากับสีผิวเขามากเลยดูสิ
ค่ะก็เดี๋ยวพลอยเนี่ยจะไปทำผมนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องประดับอะไรนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพร้อมออกจากบ้านเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พลอยก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงนิดๆนะคะ หน้าตอนนี้ก็คือ มีความแบบ เงาเงานิดนึงนะคะ คือเมื่อกี้ร้อนมากทุกคน มันเป็นแบบมันอากาศมันแบบอบอ้าวอ่ะ เพราะว่าฝนมันจะตกด้วยนะ ก็เลยแบบเหนอะเหนอะหน้านิดหน่อย แต่ว่า ถ้าถามว่ามันหลุดไหม มันไม่หลุดเลยนะทุกคนดูสิ แต่ว่ามีตาแบบเยิ้มนิดหน่อย คือมันไม่ติดแมสอะดูดิมันแบบติดนิดนิดหน่อยหน่อยเองนะ เฮ้ยอันนี้คือแบบ work มากชอบที่สุด ตอนนี้คือแบบ ผิวดูสุขภาพดีมากอะคือแสงตอนเย็นก็จะผ่องๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ทุกคนอย่าลืมไปตามกันดีเวอร์ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย